พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ ก็มีเพื่อนจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาสอบมาถามนะครับ ทีมพวกเราเกี่ยวกับข่าวที่มันออกดังนะครับ เอ่อก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่เขารับ test งานนะครับ แล้วบอกว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยไม่ควรได้รับค่าจ้างนะครับ สิ่งที่เราอยากจะ sharing นะครับ ในเชิงกฎหมายกับทุกท่านนะฮะ การ test งานเนี่ยนะครับ ในตามกฎหมายเนี่ยก็คือการรับเข้าทำงานแล้วนะครับ ต้องได้รับค่าจ้างนะครับ เพราะอะไร เพราะการ test งานเนี่ยคือการรับเข้าทำงานนะครับ เพียงแต่นายจ้างอาจวางเงื่อนไขนะครับ ในการทดลองงาน ถ้าการทดลองงานหรือการ test งานดังกล่าวนะครับ ไม่ผ่าน งานถึงจะเลิกจ้างนะครับ แต่สิ่งที่ลูกจ้างนะครับ ได้นะครับทำงานไปแล้วนะครับนายจ้างนะครับ จะต้องชำระค่าตอบแทนนะครับ ก็คือค่าจ้างนะครับ นี่ก็คือเป็นหลักกฎหมายนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแชร์ลิงก์ให้ท่านทราบนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกท่านนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ท่านร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ